สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับวันนี้เรามาเจอกันอีกเช่นเคยในคลิป อี พี ที่เจ็ดสิบสี่ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้ว มาฟังแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องผู้พิชิตอุปสรรคด้วยนะครับ ส่วนผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเสมอ หวังเพียงให้ทุกคนเลิกพนันกันให้ได้ทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็มีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งคือสนิทเลยก็คือไอ้สุทินแหละเด็กหัวดื้อ มันโทรมาหาผม บอกว่าอาจารย์ทำไมอาจารย์ไม่ บอกวิธีเลิกพนัน ซึ่งมาใช้กับผมให้กับ ทุกคนน่ะซึ่งวิธีในครั้งนั้นก็ได้ผลนะอาจารย์ เผื่อมันจะทำให้ใครหลายๆคนนะคิดได้แล้วนำไปปฏิบัติแล้วผมก็บอกว่า คืออยากมีส่วนร่วมกับเขาใช่ไหมว่าใช่อาจารย์ถ้าเป็นเรื่องดีผมก็พร้อมที่จะนำเรื่องราวของผมอ่ะ มานำเสนอ โดยให้อาจารย์เป็นคนเล่าแหละ ผมก็เลยบอกว่าอ้าวเดี๋ยวจะจัดให้ก็แล้วกันนะ มันก็ฝากขอบคุณแหละไอเด็กหัวดื้อคนนั้นถ้าไม่ได้อาจารย์ ในวันนั้นก็ คงไม่มีวันนี้หรอกคงไม่ประสบความสำเร็จมีรถมีบ้านใช้หนี้จนหมด และเวลาเจอปัญหาอะไรก็แก้ไขโดยที่ยึดหลัก คำสอนของผมเนี่ยนำไปปฏิบัติเห็นไหม ดูตัวอย่างของเขาอะ แล้ววันนี้ผมก็จะพูดเรื่องราววิธีเลิก ของสุทินแล้วก็การเลิกพนันรวมๆให้ทุกคนฟังเนาะ ว่ามันเป็นไปมายังไงถึงมันได้หมดเยอะขนาดนั้น แล้วก็ นำมา ซึ่งการเลิกพนันได้นั่นเอง สุทินเนี่ย มันเป็นวิศวกรคุมงานอยู่ที่หนองจอกในตอนนั้นน่ะ คือ การงานไม่เป็นอันทำเลย บาคาร่าอย่างเดียว คือจดใจจ่อจะแทงอย่างเดียว เสียวันละสี่หมื่นคุณว่าเยอะไหม ผมถามทุกคนในที่นี้เลย มันมีเงินเก็บในบัญชีสองล้านสามมันแทงจนเกลี้ยงอ่ะ ภายในเดือนหนึ่งอ่ะคุณลองคิดดูดิ ว่าถ้าเป็นคุณคุณจะเสียดายขนาดไหนแต่มันไม่เสียดาย เพราะว่ามันก็เคยได้ แล้วตอนนี้มันเสียอ่ะ แฟนมันเป็นวิศเออแฟนมันเป็นเภสัชกรเนี่ยมันก็เอาเงินแฟนมันมาเล่นอ่ะหมดไปประมาณอีกเป็นล้านอ่ะ จนเงินเก็บสองคนนี่ไม่เหลือเลย แล้วมันก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาเล่น โดย step มันมันชอบแทง banker อย่างเดียวกับพวกซิกพวกโบนัส อาจจะได้บ้างแต่มันเสมอตัวมันเคยเล่าให้ผมฟังแต่สุดท้ายมันก็หมดเหมือนเดิม คุณดูเงินเจ็ดหมื่นมันแทง สิบห้านาทีหมด คิดง่ายๆใจใหญ่ขนาดไหน เพื่อนฝูงก็บอกว่ามึงอย่าใจร้อนดิ อันนี้คือตอนที่มันจะหมดแล้ว แล้วตอนที่มันได้เนี่ย นู่นพาเพื่อนไปเลี้ยงที่ ตะวันแดงนู่น พาไปเลี้ยงร้านเหล้าอย่างดีเลยเช็คบินมาสี่ห้าพันไม่ใช่ปัญหา แทงตาเดียวก็ได้แล้ว แล้ววันที่มันหมดหนักสุดๆคือมันหมด เท่าไหร่วันนั้นหมดแปดแสนเหรอใช้เวลาชั่วโมงครึ่ง คุณลองคิดดูดิ เงินแปดแสนในเว็บพนันเนี่ยปลากระป๋องกระป๋องเดียวยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็นเงาเลย แล้วมันก็หมดมันก็เครียดแล้วก็แฟนที่เป็นเภสัชกรก็เก็บเสื้อผ้าไปอยู่กับเพื่อนก่อน คือเพื่อนของน้องเขาเป็นหมอเขาไปอยู่กับเพื่อนเขาก่อน แล้วมันก็อยู่คนเดียวเผอิญมันไปกดเจอ Facebook ของผมพอดีแล้วมันก็ อยากจะมาเลิกมันก็ไปปรึกษาเพื่อนมันก่อนนะ บอกว่า เฮ้ยกูว่าจะไป หาคนชื่อออฟนี่เลยวะ ฟังดูแล้วมือของกูมันก็ไปกดพนันจริงๆเหรอวะ เพื่อนก็บอกว่าไร้สาระ เขาเป็นใครนักวิชาการก็ไม่ใช่พนักงานธรรมดาแล้วก็ขับวินมอไซค์ ช่องทางในการเลิกของมึงมันแทบจะไม่มีเลย ถ้ามึงอยากจะเลิกมึงต้องไปหาหมอหานักวิชาการนู่น ก็มีคนแย้งอยู่ประมาณสิบกว่าคนในกลุ่มเพื่อนเขาแล้วนะตอนนั้น ทีนี้มันก็ไปหาหมอ ปรากฏหมอก็จ่ายยาซึ่งเป็นยานอนหลับและคลายเครียดให้มัน พอมันกินแล้วหลับตื่นมา มันก็เล่นพนันใหม่ ต่อแตะต่อแตะกับเงินที่ เหลือค่อนๆบัญชีเลย ก็หมดอีก ทีนี้มันก็คิดว่า เราลองไป หาคนชื่อออฟดูดิ เผื่อจะเป็นแนวทางให้เรา มันก็ขับรถจากหนองจอกมาหาผมนี่แหละ แล้วมันก็มายกมือไหว้ผมผมก็รู้แล้วว่าต้องติดพนันแน่นอน ก็เลยได้คุยกันคุยกันในตรงที่ห้างเก่าๆที่ผมเคยบอกกันแหละ นั่นแหละสถานที่เลิกพนันของมัน ผมก็ถามรายละเอียดของมันแหละมันก็เล่าให้ผมฟังตามที่ผมเล่าให้พวกคุณฟังเลย ผมก็เลยบอกว่าเราติดหนักมากนะ ใช่พี่ผมนี่ ใจใหญ่มาก จนไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้แฟนก็หนีไปอยู่กับเพื่อนที่เป็นหมอแล้วส่วนเพื่อนฝูงก็อย่างนั้นแหละพี่ ผมก็เลยให้คำแนะนำกับมันไป ก็แลกไลน์แลกเบอร์โทรกันนี่แหละ พอมันไปเจอเพื่อนฝูงอีกมันก็เล่นอีก โดยที่เพื่อนให้ยืมเงินเนี่ย พอวิศวกรเนี่ยเงินเดือนมันดีแล้ว เขียนบงเขียนแบบอ่ะ มันก็ยิ่งเพิ่มหนี้สินไปอีก มันก็มาสารภาพบาปกับผมอย่างนี้แหละตลอด ไม่ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้ง น่าจะ สามสี่ ครั้งแหละถ้ามันดูอยู่ตอนนี้มันจะรู้ตัวเองว่ากี่ครั้ง นั่นแหละประมาณ สามสี่ ครั้งแล้วสุดท้ายผมก็เลยบอกว่าเอ้า น่าจะถึงขั้นไม้ตายของเองอยู่แล้วตอนนี้ เองสามารถติดต่อแฟนของเองได้ไหม เขาก็คุยอยู่นะพี่แต่ว่าก็อาจจะไม่เต็มๆเท่าไหร่ เพราะเขายุ่งงาน ผมก็เลยว่าพี่จะคุยด้วย จะเอาเขา มาบี้เองอีกทีหนึ่ง ว่าเอาขนาดนั้นเลยเหรอพี่ใช่ ให้พี่ได้คุยกับเขาก่อน มันก็ต่อสาย แฟนของมันเนี่ยให้ผมคุยซึ่งแฟนเขาชื่อน้องอ้อม พี่ก็ผมก็เลยคุยกับอ้อมว่า วันไหนที่อ้อมหยุดบ้าง พยายามเคลียร์ให้พี่หน่อย เดี๋ยวพี่จะจัดการคนคนหนึ่งให้อยู่หมัดเลยเท่าที่พี่จะจัดการได้ ก็เลยอ้อมก็เลยบอกว่าน่าจะว่างวันเสาร์แหละพี่ ผมก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยเพราะว่าโรงงานผมหยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วผมก็บอกกับอ้อมว่าก่อนที่จะมาหาพี่วันเสาร์ ให้แฟนของ สุทินแหละคืออ้อมแหละ โพสต์ Facebook หรือ ไลน์ Instagram ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องเงิน ถ้า สุทินไปยืมเงินใครก็ช่าง เขาจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น แต่ไอ้ก่อนหน้านี้เขาอาจจะ ช่วยใช้ ถ้าใครเห็นโพสต์นี้แล้ว แล้วยังให้ยืมก็เคลียร์กันเอาเอง แต่ตอนนี้คือสุทินมันไม่มีเงินแล้ว คือทุกบาททุกสตางค์เนี่ย จะให้อ้อมเป็นคนเก็บ แล้วผมก็จะจัดการ กับมันทีละ step ทีละ step เอง อ้อมเขาฟังดูแล้วก็น่าจะมี เหตุผลเยอะเขาเลย รับปากผมมาแล้วเขาก็โพสต์จริงๆนะ โพสต์เลย ทุกช่องทาง สุทินมันก็บอกว่าโอ้โหอาจารย์ทุกช่องทางเลยเนี่ย ผมว่าต้องทำกับเองนี้แหละ ไม่งั้นเอาไม่อยู่แน่ แล้วพอวันเสาร์มาถึงผมก็พาไปที่โลตัส ไปเปิดบัญชีซึ่งตอนนั้นเป็นบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ซึ่งตอนนั้นมันทำได้เลย มันไม่ต้องแบบจองคิวจองระบบอะไรเงี้ยคือมัน ว่างก็ทำเลยก็ไปตั้งแต่คิวแรกๆก็ ทำเลย คุณสังเกตไหมตอนที่ธนาคารเนี่ย เขาเปิดบัญชีเสร็จปุ๊บเขาจะให้เราตั้งรหัส ล็อกหน้าจอผมเลยว่าผมเลย พูดกับอ้อมว่าอ้อมไปตั้งเองมานี่ ผมก็บอกเหตุผลกับเจ้าหนี้ธนาคารเนี่ยเรื่องของไอ้สุทินเนี่ย เขาก็โอเคเพราะว่า เรื่องโทรศัพท์นี่เราจะใช้คู่กันเงินเราใช้คู่กันก็ต้องแบบ ให้เกียรติกัน ผมเลยเอาไอ้สุทินมานี่ ซึ่งอ้อมเขาก็มีแอปเอ้ยซึ่งอ้อมเขาก็มีไอ้นั้นของเขาอยู่แล้ว มีไอ้รหัสอยู่แล้ว ก็ มานั่งให้สุทินมานั่งกับผม โดยที่มอง แฟนอ่ะเป็นคนกดรหัสให้ธนาคาร แล้ว พอทำอะไรเสร็จปุ๊บ ก็เดินออกมา แล้วผมก็บอกกับอ้อมว่า เดี๋ยวเราไปคุยกันตรงที่นั่นแหละที่ห้างเก่า ผมว่าต่อไปนี้จะให้อ้อมเป็นคนมาดูแลเรื่องเงินของเองทั้งหมด เองจะใช้วันละสองสามร้อยอะไรแล้วแต่คือใช้ไปเลย แล้วเวลาไปกดตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยเองจะต้องมีรหัสผ่านไหมเองจำไม่ได้แล้วรอบนี้ ใครจะโอนเงินมาให้เองก็ช่าง เองต้องผ่านอ้อมทั้งหมด แล้วเองก็รู้ตัวเองด้วย โทรศัพท์ที่เองถืออยู่ อ้อมจะเป็นคนถือ แล้วเอง ถือเครื่องใหม่ ผมบอกงี้เลย ให้เขาดูแล การกระทำของเองทั้งหมดแล้วเวลาเองว่างเมื่อไหร่ ให้เองวิดีโอคอลไปหาอ้อมทันที ซึ่งอ้อมเขามีเวลาว่างแล้วถ้าเขาไม่ได้จ่ายยา เพราะว่าเขาไม่ได้ทำงานในโรงพยาบาลเขาเป็น เภสัชกรในร้านขายยาเขาก็มีลูกมือหลายคนเขาเป็นหัวหน้าด้วย ทีนี้เขาจะมีเวลาเห็นเองทุกอย่างในกล้อง คือไม่ให้หนีห่างเลย มันก็บอกว่าครับ แล้วพี่จะจี้เองอีกทีหนึ่ง เอาให้ถึงที่สุดเลย ดูดิว่าเองจะไปในช่องทางไหน พอมันไปทำงาน ผมก็โทรไป ถ้าอ้อมโทรไปผมก็วางสาย ก็ช่วยกันนี่แหละ มันบอกว่าพี่สามวันแล้ว พี่เจ็ดวันแล้ว เห็นไหม พอมันทำงานเสร็จ อ้อมก็จะมาดูแลรับช่วงต่อคือดูการปฏิบัติของมันแล้วพามันไปวิ่งไปอะไรเหมือนที่ผมบอกพาไปกินไป พอเงินออกมามันเข้าบัตรเนี่ย อ้อมเขาก็กดเขาก็เช็คยอดเงินได้ เห็นไหม มันช่องทางในการไปมันก็ไม่มีแล้วพวกเพื่อนๆก็ไม่กล้าให้ยืมแล้วทีนี้มันเดินหนีไงเข้าใจไหมคือ อ้อม อันนี้ไปไงโทรไปอย่างเงี้ยก็อยู่ในสายตลอดคือมันไม่ได้ไปไหน อ่ารอบนี้ มันก็เริ่มอันนี้แล้ว เริ่มแบบดีต่อใจขึ้นมาแล้วใจเริ่มแบบ นิ่งแล้ว พอผ่านไปได้เดือนหนึ่ง ปรากฏว่า ไอ้ทินเนี่ย ไม่เคยถูบ้านเลยนะ ตอนนั้นมันยังเช่าเขาอยู่บ้านน่ะ ไม่เคยถูบ้านเลยมันมาถูบ้าน อ้อมก็โทรมาหาผมว่า ไอ้ทินไอ้สุทินถูถูบ้านเฉยเลยปกติไม่เคยทำนะ ผมว่าดีแล้วแหละให้มันทำอย่างนั้นแหละดีแล้ว พอผ่านมาสองเดือนสามเดือน มันก็เริ่มเลิกเลิกได้เลยเนี่ยถ้ามันดูอยู่มันจะรู้เองตอนนั้นน่ะ มันก็เริ่มเลิกเลิก ปุ๊บพอเข้าเดือนที่หก มันก็ขับรถ กับแฟนมันมาหาผมที่นี่แหละ จังหวะนั้นผม ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วผมมาจอดที่วินผมพอดีซึ่งมันมาหาผมอาทิตย์ คุณเชื่อไหมมันมาปุ๊บมันก้มลงเลย มันมาจับเข่าผมแล้วมันยกมือไหว้อย่างเงี้ยบอกว่าอาจารย์ผมเลิกพนันได้แล้ว แล้วมันก็น้ำตาไหล ผมบอกว่า เอ็งเลิกได้จริงหรือเปล่าว่าจริงอาจารย์ ผมรู้ตัวเองแล้วว่าที่ผ่านมาผมทำอะไรไปบ้าง เห็นไหม หกเดือนน่ะ คือแบบเพิ่งจะรู้ตัวเองว่าเออมันไอ้นี่นี่เองเป็นคนพาเราไปเล่น ถ้าเราเอามันไปทำอย่างอื่นเนี่ย มันก็จะทำให้เราแบบไม่สนใจพนัน จน อ้อมแฟนของสุทินบอกว่าเออพี่ออฟเนี่ยก็ ถือว่าโอเคเลยก็คือพาแฟนเขาเลิกได้ คือเงินสดเนี่ย คือมันกดไว้ในตัวมันเนี่ย มันก็ไปเล่น ทีนี้ผมให้อ้อมเข้ามาดูแทนเนี่ยโดยที่ไม่ให้มันรู้รหัสเลย จัดการใช้หนี้อะไร ให้หมด แล้วสุดท้ายมันก็หมดหนี้ แล้ววันที่มันเลิกได้แบบขาดลอยเลยคือ ปีกว่า คือไม่สนใจเลยคือเกลียดไปเลยแล้วมันก็ มาขอบคุณผมแล้วไปนั่งคุยกันตรงไอ้ห้างเก่าๆเลยบอกว่าอาจารย์ครับ วันที่ผมไม่เหลือใครเลยอาจารย์เป็นคนสุดท้าย ที่อยู่กับผมจริงๆแล้วผมก็ไม่ลืมคำสอนของอาจารย์ที่จี้ผมทุกคำเลยก็เหมือนที่ผมจี้ทุกคนในคลิปนี่แหละจี้อย่างนั้นเลยแบบ ดุด่าเนี่ยผมบอกตรงๆนะกับสุทินอ่ะผมพูดแรงอย่างนี้แหละ พูดว่าเองไม่คิดถึง คนที่เขาส่งเองมาเหรอแบบว่าเลย เองเพื่อนเองเป็นใครผมก็พูดเงี้ย เพื่อนเองหาเองกินเหรอเองตายไปเพื่อนเองจะไปเผาเองจะไป รับผิดชอบชีวิตเองทั้งหมดเหรอ ผมก็เลยพูดอย่างนั้นนะว่า ให้มองเห็นสัจธรรม มันก็เลยบอกว่าที่อาจารย์พูดมานะถูกหมด วันที่มันประสบความสำเร็จเนี่ยเพื่อนฝูงนี่เข้ามาเป็นอันดับแรกเลย แต่อาจารย์นี่เป็นคนสุดท้ายจริงๆทุกอย่าง ก็เหมือนที่ผมเคยบอกตอนนี้มันขึ้นบ้านใหม่ มันก็พูดออกใหม่เลย ว่าคนที่ อยู่กับมันตอนที่มันไม่เหลือใครก็คือพี่อ๊อฟ พอมันประสบความสำเร็จมีทุกอย่างพี่อ๊อฟก็จะเข้ามาคนสุดท้าย มาบอกมันบอกว่าเออเองประสบความสำเร็จแล้วนะ ที่แรกก็ว่าจะไม่ไปหรอกเออไหนๆก็ไปดีกว่าเพราะว่ามันก็ลูกศิษย์เราคนหนึ่งนี่แหละ แล้ว ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้อาสุทินไม่เคยลืมคำสอนของผมเลย ขณะตอนนี้คือมีแอป ธนาคารอยู่มันก็ไม่เคยมี มันก็คือให้อ้อมเก็บเงินส่วนมันก็ ทำหน้าที่ของมันได้เงินเดือนมามันให้แฟนมันเก็บ ส่วนมันก็ใช้จ่าย ตามอัตภาพของตนเอง นี่ก็คือเรื่องราวย่อๆของสุทินแหละ คือมันก็น่าชื่นชมเพราะว่าตัวมันอ่ะเหมือน เหมือนต้นไม้อ่ะที่มันตายแล้วเหลือแค่ใบอ่ะ แต่ผมสามารถให้มันมีใบ ขึ้นมาเต็ม กิ่งอ่ะ แล้วก็มีชีวิต อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเปรียบเสมือนลูกศรที่ทิ่มนะคือทะลุ ข้างหลังเลย สุทินนะแต่ผม สามารถดึงเด็กคนนี้ขึ้นมาได้ผมก็ภูมิใจ เหมือนกันเพราะเขาปฏิบัติ เพราะน้องมันปฏิบัติแบบเอาให้จริง แต่ก็กว่าจะเลิกได้เนี่ยก็เลือดตาแทบกระเด็นเหมือนกันเพราะว่า มันหงุดหงิด อย่างที่ผมบอกอ่ะ มัน หายใจเขาออกเป็นพนันเลยก็คืออยากจะเล่นเนาะ ทุกคนที่ดูอยู่ในที่นี้ก็ จงจำเอาไว้นะครับ การเลิกพนันมันไม่ใช่ว่าเลิกได้ง่ายๆนะ บางทีเราไปมองว่าเออผีพนันเข้าสิงเราเราก็เล่นใหม่มันอยู่ที่ไอ้นี่แหละ ไอ้นี่มันเป็นผี แต่ไอ้นี่อ่ะมันเป็นคน มันสามารถสะกดวิญญาณ ไอ้ตัวเนี้ยสะกดวิญญาณมาหาไอ้นี่แล้วไอ้นี่ก็นำพาเราไปเล่น ไปกด ไปบู๊กับมันสองต่อสองแล้วเราก็เสีย พอเราคิดอะไรไม่ออกอยากจะ ฉก อยากจะฉกราววิ่งทองหรือจะทำอะไรไม่ดีกับสังคมไอ้นี่ก็เป็นคนแบบ ไปขโมยเขามาโดยไอ้นี่สั่งการเนี่ยทุกคนจำไว้เลยสุทินผมก็บอกอย่างนี้แหละ บอกว่าวันที่เองไม่เหลือใครจำไว้เลยนะ ว่ามันเป็นยังไง มันบอกว่าถูกหมดทุกอย่างปลากระป๋องกระป๋องเดียวก็ยังไม่เห็นเลยในเว็บพนัน ได้แค่จินตนาการว่าอนาคตกูต้องมีเงินเยอะขนาดนั้นจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยหมด มีแต่ความว่างเปล่า เลขศูนย์น่ะไข่เป็ด ข้างนอกยังได้ทอดกินนะแต่ข้างในนี่ไม่ได้อะไรเลย นั่นคือเรื่องราวของลูกศิษย์ผมหนึ่งผมก็ย้ำด่าอย่างนี้นะบานี้ผมพูดจริงๆเลยสาบานได้ผม ผมด่ามันมากกว่าพ่อกับแม่มันด่ามันอีกเพราะว่าถ้าไม่ด่ามันเอาไม่อยู่ แล้วทุกวันนี้มันมาหาผมหรือมี อะไรไลน์อะไรเด้งขึ้นมาผมก็มองเฮ้ยไม่ใช่มันไปเล่นพนันเหรอโอ้อาจารย์ ไม่เชื่อใจผมเหรอ กลัวมันจะเป็นผีพนันอีกบอกว่าเอออาจารย์ผมเนี่ยโตแล้ว ได้รับคำแนะนำจากอาจารย์เนี่ย อาจารย์หายห่วงได้เห็นไหม ผมถึงกล้าปล่อยมันไปวิ่ง ในถนนแห่งความเป็นจริง แล้วตอนนี้ก็เปรียบเสมือนลูกศิษย์กับอาจารย์กันแบบ ถาวรไปเลยมีอะไรมันก็จะโทรมาหามาปรึกษา เรื่องดีไม่ดีไงมันก็โทรมาปรึกษาตลอด แม้กระทั่งมันไปบ้านไปนอนกินอยู่บ้านผมมันก็ไปมาแล้วไอ้หัวดื้อคนนี้แหละ พาไปหาปลาไปเล่นกันเล่นนงเล่นน้ำก็ไปด้วยกันนั่นแหละ มันก็ไปบอกกับครอบครัวของผมแหละบอกว่า ก็ได้อาจารย์นั่นแหละที่ช่วยชีวิตผมแล้วก็ดึงผมขึ้นมาเลิกพนันไง นั่นแหละ ความสนิทสนม ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ก็ต้องขอบคุณมันแหละที่ไม่ลืมบุญคุณของ ผม ที่เคยมีต่อมันนั่นแหละนะ กันนี้คืออีกเรื่องราว ของลูกศิษย์คนหนึ่งที่เลิกพนันยากมาก ถ้ามันดูอยู่มันจะรู้ตัวเองแหละก็นั่นแหละ ก็พูดให้ฟังคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นทุกคนครับ ถ้าคุณอยากเลิกพนันได้จริงๆอ่ะ คุณต้อง เอาให้เด็ด ลงมือให้เด็ด อย่า สักว่าแต่หลอกแหละ ต้องเอาให้จริงเลยนะครับผม ถ้าเราไปสัญญาใจอะไรกับใคร หรือสาบานกับตัวเองเนี่ย ง่ายมากแป๊บเดียวนั่นแหละเดี๋ยวก็เอา เพราะเราจะหงุดหงิดตลอดเวลาคนอยากเล่นพนันอย่างที่ผมบอกทุกคลิปเนาะย้ำแล้วย้ำอีกเนี่ย มันจะเป็นเหมือนที่ผมบอกแหละ เพราะว่าก่อนที่ผมจะมาทำ YouTube ผมก็ศึกษาแต่ละคน มาทั้งหมดเห็นไหมอย่างในไอ้เล่มเนี้ย คนที่ พินาศหรือล่มจมมันก็จะอยู่ในสมุดเล่มนี้แหละ มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับกระเทยก็มีอ่ะผมบอกเลย แล้วผมจะบอกให้มีทุกช่วงอายุด้วย สิบหกยันหกสิบสี่ คุณลองคิดดูดิว่า มันเป็นยังไง แต่ความ ล่มจมน้อยมากก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล แต่หลักๆก็ถือว่าเลิกไม่ได้เลย เห็นไหมผมอยากให้ทุกคนตระหนักถึงความเสียหายนะครับถึงความ ลำบากถึงความเจ็บช้ำที่เราจะต้องเดินทางไปถึง ผมเล่นอย่างมีสติร้อยสองร้อยเองพี่ หนูตั้งเป้าไว้ที่สองสามร้อยก็พยายามอย่าไป วางแผนอะไรไว้อย่างนี้นะครับ แล้วอีกประเด็นหนึ่งในความคิดเห็นที่น้องๆหรือพี่ๆแหละ ส่งความคิดเห็นมาให้ว่า สูตรสล็อตมีจริงไหม ผมขอตอบตรงนี้เลยนะครับ ถ้าไม่ถูกใจใครยังไงก็แล้วแต่ผมต้องขออภัยทุกคนด้วย มีจริงครับผมสูตรสล็อตมีจริง ก็คือเราต้องเสียเงินประมาณ สองสาม พัน หรือบางคนมีแค่ห้าร้อยหรือบางคนมีมากกว่านั้นก็คือขอบัญชีของพ่อแม่มาครับผมแล้วก็โอนเงินไปให้แม่ นั่นแหละแล้วก็เขียนไว้ ที่กระดาษว่าสูตรสล็อต ก็คือ ไปให้พ่อกับแม่เรานี่คือสูตรสล็อตครับผมแตกแน่นอน เราได้รับเงินแน่นอน เขาได้รับเงินแน่นอนต่างคนต่างได้รับนี่คือสูตรสล็อตครับแต่ไอสูตรที่มันอยู่ในเว็บก็คือสูตรที่เป็นการสร้างสมมติฐานขึ้นมาครับอันนี้คือสูตรนี้ไม่มีจริงแต่สูตรที่โอนเงินไปให้แม่นี่คือสูตรครับมีสูตรจริง แล้วมันใช้ได้ตลอดเลยสูตรนี้ใช้ได้ไปจนวันตายเลยครับ เชื่อผมนำไปปฏิบัตินะครับผมอันนี้คือสูตรสล็อต ไอในโทรศัพท์เนี่ยคือเป็นการสร้างสมมติฐานเกิดขึ้น แต่เอาไอโอนเงินให้เนี่ยคือของจริงทั้งบาคาร่าด้วยครับผมนั่นสูตรเหมือนกัน ให้ทุกคนจำเอาไว้นะครับ โอเคนั้นก็คงจะได้อะไรหลายๆอย่างนะครับวันนี้ก็คือแทรกหน่อยของลูกศิษย์คนหนึ่งที่เลิกพนัน ยากมากกับผมแล้วผมก็นำพาน้องคนนี้ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและก็มีบ้านมีรถและมีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ อีกครั้งหนึ่ง โอเคนั้นผมต้องขอจบคลิป และเรื่องราวของไอ้ลูกศิษย์หัวดื้อคนหนึ่งที่ชื่อสุทินไป พร้อมๆกันนะครับ โอเคครับผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ